ซี่นะครับ แล้วแรมซี่ซัดเองก็ติดครับ แต่ยังได้บอลอยู่ที่ดากาหลุย แล้วไบเล่สำหรับใครที่มีตัวเกม FIFA 2022 นะครับ แล้วยังไม่อยากย้ายไปเล่น FIFA 2023 นะครับ อยากเล่นแบบอัปเดตตลาดนักเตะครบๆนะครับ รวมไปถึงชุดแล้วก็รองเท้าเท่ๆคูลๆนะครับ สามารถทักเพจโอ้ My Ball นะครับ หรือว่าคุณบอลธีรพัฒน์นะครับ รับลง mod นะครับ รวดเร็วสะดวกและที่สำคัญครับ คุณบอลเนี่ยเขาคุยดีมากๆเลยครับ ราคาก็เป็นกันเองนะครับ ยังไงก็ฝากเข้าไปลองติดต่อดูนะครับ เพื่อความสนุกในการเล่นเกมฟุตบอลนะครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม FIFA 2022 ในโหมดผู้จัดการทีมอีกครั้งนะครับ ใน EP ที่แล้วเราได้ทำการเซ็นสัญญากับทาง Aston Villa นะครับ แล้วก็นำทีมลงเตะในเทเลคอมคัพนะครับ เป็นแชมป์กลุ่มนะครับ แล้วก็ได้เข้าสู่รอบ semi-final นะครับ เนื่องจาก save ที่แล้วนะครับ มีปัญหาผมเลยทำการเปลี่ยน save ใหม่นะครับ แล้วก็เล่นเทียบให้เท่ากับการแข่งขันณปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราเจอกับอีกทีมหนึ่งนะครับ ส่วนใน save นี้เราจะเปลี่ยนมาเจอกับอีกทีมหนึ่งแทนนะครับ ซึ่งขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ โดยวันนี้นะครับเราจะมาเริ่มกันใน semi-final นะครับ เนื่องจากใน EP ที่แล้วเราได้มีการเล่นแล้วก็พบปัญหา 1 จุดนะครับของ Aston Villa นั่นคือศูนย์หน้านะครับที่ทำประตูได้ศูนย์หน้านะครับที่ผมได้เตรียมเอาไว้แล้ว ศูนย์หน้านะครับที่เราจะนำมาเป็นหน้าเป้าใหม่ในแผนใหม่ของเรานะครับศูนย์หน้าชาวชิลีวัย 23 ปีนะครับ แถมเล่นได้ 2 ตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเป้าหรือว่าเล่นปีกทางซ้ายนะครับ ในส่วนของเบนเดียสนะครับ จะลองแลกเปลี่ยนนักเตะดูนะครับ ซึ่งผมใช้เป็นมอร์แกนเซนสันนะครับ ในการลองแลกเปลี่ยนกับเบนเดียสโดย ไม่ได้เพิ่ม transfer fee ไปลองดูครับ ทางแบ็กเบิร์นนะครับ ยื่นข้อเสนอมาว่าถ้าจะแลกเปลี่ยนนักเตะเนี่ย เขาขอเป็นทางไทรอนมิงนะครับ ปล่อยไทรอนมิงครับ เรียบร้อยครับ มาคุยกันในเรื่องสัญญากับเบนเดียนะครับ role ที่เขาต้องการมาเป็น sporadic นะครับ เราก็จะโอเคตามนั้นนะครับ โอ้เขาตกลงครับ 5 ปี แล้วก็ release clause นะครับ ค่าฉีกสัญญาไม่มี เรายอมรับไปครับ ต้องมาดูกันในส่วนของเงินเดือนเลยครับ เขาขอเป็น 23,000 นะครับ บวกกับเงินกินเปล่าอีก 200,000 ยูโร เราขอต่อรองนิดนึงแล้วกัน เราจะขอเป็นเงินเดือน 20,000 พอดีเป๊ะ โอ้ เขายืนยันเป็นที่ 23,000 นะครับ ถ้าเขายืนยันขนาดนี้เราก็ ถือว่าโอเคแล้วกัน เพราะว่าเงินเดือนก็ไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็เงินกินเปล่าเขาลดไปให้เรา 50,000 นะครับ ก็ โอเคแล้วกันสำหรับเบนดิอาร์ เรียบร้อยครับเราได้ศูนย์หน้าคนใหม่ครับเบนดิอาร์มาร่วมทีม Aston Villa ในฤดูกาลนี้ครับ หลังจากที่เราได้เซ็นศูนย์หน้าลงมาแล้วนะครับ เราก็จะไปต่อกันในรอบ semi-final นะครับ ซึ่งเจอกับบรากานติโน่นะครับสำหรับเบนติอาร์นะครับที่เราเซ็นมาใหม่นะครับ ก็ เราไปเริ่มกันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ True Vision นะครับ แล้วก็ beIN Sports 1นะครับ จำลอง <laughs> อันนี้เป็น mod นะครับ ซึ่ง หากใครสนใจจะลง mod นะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ ก็ Aston Villa มาในชุดสีดำนะครับ ส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ อาเบเลซิกหรือเปล่า น่าจะใช่นะ แต่ชื่อใน mod มันเปลี่ยนไปนะครับ ก็ ขออภัยมาที่นี้ด้วยครับผม บอลมาอยู่ที่คามาร่าแล้วจ่ายพลาดครับดักกาสลุย เห็นฝั่งนี้โล่งแล้วซัดเรียบร้อยครับ เป็นฟิลิเป้คูตินโญ่ครับ ทำประตูให้ Aston Villa ขึ้นนำ1-0ครับ เปิดมาทางขวาแล้วครับ แล้วถึงด้วยครับ ซอริโซ แล้วจะเปิดหรือเปล่า เปิดมาแล้วติดหัวกิลเบิร์ตครับ คามาร่าเห็นไปอีกแล้วครับสำหรับฟิลิเป้คูตินโญ่ ฟิลิเป้คูตินโญ่ล็อกมาหนึ่งจังหวะเหมือนจะโดนแขนแต่กรรมการไม่เป่าแล้วปั่น อาเธอร์ โอ้ยนิดเดียวยังไม่ได้ครับกิลเบิร์ต ฟิลิเป้คูตินโญ่ล็อกมาหนึ่งแล้วคูตินโญ่ยังพยายามเลี้ยงต่อแล้วจ่ายมาที่โอลิวัตกินจ่ายให้แซนสันครับยัง หาจังหวะเข้าทำอยู่แล้วไบเล่ส่งมาที่ คามาร่ายิงเหมือนจะติดอีกแล้วแต่กรรมการยังไม่เป่าแล้วซัดไปด้วยดักการ์ดหลุยก็ยังติดครับ เลี้ยงไปอยู่ครับริมเส้นครับ แล้วอาจารย์ยังครับจิ้มบอลออกไปได้แล้วกิลเบิร์ตมาที่เซนสันแล้วดักการ์ดหลุยครับ ยังได้อยู่ แล้วส่งมาที่อาจารย์ยังเปิด ไม่ได้แล้วสกัด แล้วสกัดโอ้แซนสันครับไปแย่งบอลมาได้แต่วิ่งถึงหรือเปล่าไม่ถึงด้วยครับ แล้วยังบุกมาได้อีกครั้งแล้ว ล็อกกระชากปัดแล้ว จนได้ครับบุกมาทั้งเกมครับสำหรับแอสตันวิลล่าครับ แล้วจังหวะลูกนี้ครับสับมาแล้ว ยิงเสาแรกครับแล้วติดเซฟแล้วก็มาได้ลูกซ้ำครับ บอลอยู่ที่เบนดีอาร์ครับโอ้โหแล้วยังได้อยู่ที่อาจารย์ยังเปิดมาที่เบนดีอาร์โดนสกัดไว้ได้ บอลยัง อยู่ที่อาจารย์ยังหรือเปล่าไม่ได้ครับ ก็ต้องไปดวลกันที่จุดโทษเลยครับ90 นาทีครับเสมอกันก็ต้องมาดวลจุดโทษกันแล้ว โดนไปก่อนครับแอสตันวิลล่า แล้วแซนสั้นยิงตีเสมอได้เป็น 1-1 ครับเรดบูลอาร์เธอร์ แล้วคามาร่าจะยิงตรงกลางประตูเลยแหละครับอาเบไรซิก แล้วรอบนี้ยิงไม่เข้าเองครับได้โอกาสของเราที่ฟิลิเป้กูตินโย แล้ววิ่งสับมาแล้วครับกูตินโยสับแล้วซัด เข้าไปครับมาติเนสขอเซฟสักลูกเถอะลูกโอ้ แล้วนักเตะใหม่จากเบนดี อาร์ตชิปเข้าไปครับตรงกลางประตูเลยฮะ แล้วความหวังหมู่บ้านครับสำหรับมาติเนส แล้วดีอาร์ต ยิงเพื่อไปต่อครับสำหรับไบเล่แล้ววิ่งมาสับ ติดขาเกมค่อนข้างจะหวาดเสียวนะครับจากฝั่งได้เปรียบแล้วมาเสียเปรียบแล้วครับจะเป็นลูกตัดสินหรือเปล่าอาจารย์ยังวิ่งมาแล้ว ชิปเข้าไปได้อยู่ผมมายิงฝั่งโน้นเลยครับแล้ว กดดันอีกแล้วครับ ก็ตรงกลางมักได้ผลเสมอแล้วแรมซี่ชิปเข้าตรงกลางอีกครั้งครับโอ้แมตช์แรกก็ตึงแล้วมาร์ติเนสขอสักครั้งเถอะ แล้วมาร์ติเนสไม่พุ่งเลยครับ <laughs> เป็นการยิงจุดโทษที่ค่อนข้างจะกดดันครับ คิวเบิร์ตครับขอสักครั้งตรงกลาง แล้วโอ้ โห โคตรสวยเลยครับ จากเกมขึ้นนำก่อนครับเรามาพลาดตรงจุดโทษเองโห เสียหายเลยครับแบบนี้ ทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องของเราครับ ต้องจบลงตรงนี้แล้วฮะรอบรองชนะเลิศนะครับก็แพ้จุดโทษไปครับ7-6นะครับแล้วก็เสมอกันในเกม1-1ส่วนอีกคู่ครับเป็นลาซิโอแพ้โบคาจูเนียร์ครับ0-1ก็สิ้นสุดเส้นทางเทเลคอมครับเลยครับทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องครับเราพลาดนะครับไม่ได้ชูถ้วยครับก็มีข้อความใหม่ครับไม่เป็นไรครับค่อยไปว่ากันในทัวร์นาเมนต์อื่นกับพรีเมียร์ลีกนะครับทางบอร์ดบริหารครับก็ให้เงินปลอบใจแล้วกัน 3 ล้าน 5มานะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ก็เส้นทางต่อไปก็ต้องเป็นพรีเมียร์ลีกเลยครับซึ่งในโหมดฝึกซ้อมเราก็จะ quick sim ไปเหมือนเดิมนะครับก็ เราจะทำการ skip นะครับเพื่อไปเริ่มการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกกันเลยนะครับระหว่างการ quick sim นะครับก็มีแจ้งเตือนมาว่า Academy นะครับเยาวชนของเราเนี่ยมีนักเตะเข้ามานะครับเราจะเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะครับก็มีตั้งแต่อายุ 15 จนถึง 17 นะครับก็ในส่วนของผู้เล่นเยาวชนนะครับเราจะเซ็นเจ้าหนูโนวักไปครับชาวโครเอเชียในตำแหน่ง CDM นะครับเข้าไปร่วมทีมใหญ่นะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นก็เดี๋ยวรอดูตามเวลาที่เหมาะสมแล้วกันนะครับก็เจ้าหนูโนวัคครับได้เข้าสู่ทีมชุดใหญ่เรียบร้อยครับมาถึงพรีเมียร์ลีกนัดแรกนะครับซึ่งมีคู่ที่เตะไปก่อนหน้านี้ครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับน่าจะเจอกับทางเวสต์แฮมครับแล้วก็เอาชนะไปได้โดยเป็น3แต้มแรกครับขึ้นไปนำจ่าฝูงเดี่ยวๆเลยครับก่อนที่เราจะไปเริ่มแมตช์แรกในพรีเมียร์ลีกนะครับมีข้อความแจ้งเตือนมาครับก็บุนเดียครับได้บอกมาว่าเขาเล่นได้ดีนะครับแล้วก็เขาหวังว่าเขาจะได้ลงมาเล่นในเกมนัดแรกที่เจอกับฟูลแลมนะครับขอคิดดูก่อนนะครับก็สำหรับผู้เล่นที่จะลงนัดแรกของพรีเมียร์ลีกในการคุมทีมของโค้ชสต็อปของแอสตันวิลล่านะครับนี่คือผู้เล่นที่จะลงไปเตะกับฟูลแลมครับในนัดเปิดฤดูกาลที่สนามวิลล่าปาร์คครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่วิลล่าปาร์คนัดแรกของฤดูกาลนะครับแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านพบกับทางฟูลแลมครับบรรยากาศการเปิดสนามครับทางฟูลแลมครับมีทั้งมิโตวิชครับดานิเอลเจมส์ครับ อันเดเปเรล่าครับ มาครับนัดแรกในพรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทีมของโค้ชสต็อปนะครับโอ้แล้วเปเรล่า ขึ้นมาแล้ว พยายามจะแทงแต่ติดเดียโก้คาร์ลอสครับ แม็กกินช้อนแม็กกินเข้าซ้ายแล้วปั่น ยิงบทไปครับ ไอบานิยาเห็น แล้วคูตินโญ่ครับโดนเสียบลูกนี้โดยเอ็มบาบู เปิดเข้ามาตรงกลางแล้วโดนโหม่งสกัดออกมา ฟูแลมครับโอ้แล้วได้ขึ้นมาทางดานี่เจมส์ครับแทงทะลุมาแล้วเจมส์ขึ้นมาคนเดียวเจมส์ซัดแล้วติดเซฟของทางมาร์ติเนสครับเปิดมาแล้วโหม่งสกัดบอลยังอยู่หรือเปล่าแล้วโดนยิง จังหวะคุกคิกหน้าประตูแล้วครับ วิลเลียมตบเข้ากลางแล้วเป็นลีดแล้วบอลอยู่ที่เปเรล่าเซฟอยู่ยังเซฟอยู่มาร์ติเนส เหนียวจริงครับ ลูกาเดน แล้วจ่ายบอลพลาดบอลมาอยู่ที่มิโตวิชซัดไกล ติดเซฟมาร์ติเนสอีกแล้วครับ บอลเปิดมา โอ้แล้วคุกคิกหน้าประตูแล้ว ซัดเกือบไปอีกแล้วครับสำหรับฟูแลม คูตินโยเลี้ยงไปก่อน คูตินโยเห็นทางซ้ายแล้วเปิดมาลูกดีแล้วบอลยัง ล้ำหน้าครับโอ้โห เอ็มบาบู บอลโดนเตะมาแล้วกรรมการเป่าจบเวลาการแข่งขันครับหลังจากจบแมตช์แรกนะครับบูเอนเดียก็ได้ส่งข้อความมาหานะครับบอกว่าเขาต้องการจะใช้เวลาในการเล่นมากกว่านี้ครับแต่ว่า ก็ขอบคุณนะครับที่ส่งเขาลงไปเล่นนะครับสำหรับอันดับนะครับในพรีเมียร์ลีกตอนนี้แอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่10นะครับซึ่งนัดต่อไปที่ต้องเจอคือนิวคาสเซิลครับแล้วก็มี transfer ครับต้องการที่จะซื้อทางกิลเบิร์ตของเราครับ เขาเสนอมาในการตีราคาตลาดครับเท่ากับราคาที่เขาเสนอมาเลยครับ15 ล้าน 5เราขอเป็น16แล้วกันครับ เรียบร้อยครับไปฮะกิลเบิร์ต Welcome to Italy League นัดที่2ของฤดูกาลสำหรับแอสตันวิลล่าจะเตะในบ้านเหมือนเดิมครับวิลล่าพาร์ค โดยผู้เล่นที่เราจะส่งในวันนี้จะเป็นผู้เล่นชุดที่ ลงไปเล่นนะครับในเทเลคอมครับนะครับก็แมตต์ทาร์เก็ตครับผู้เล่นเก่าของทางแอสตันวิลล่าครับแมตช์ที่2ครับเราต้องการ3แต้มเท่านั้นครับ ซึ่ง นัดแรกเราได้มาแค่แต้มเดียวครับ คูตินโย เราคูตินโย จิ้มลูกนี้แล้ว เปิดมาไม่เข้า หัวครับ แล้วคูตินโยได้กระชากมา ตินโยควายอยู่ ตินโยลากเข้าในแล้วเป็นวัตกินครับ ขึ้นนำ1-0นะครับ นี่ฮะเราโหรอดดัก รอดวางขาวด้วยครับแล้ว จ่ายมาลูกนี้เป็นวัสกินครับ แทงเข้าไปครับ1-0ครับนิกโป๊ปเสียท่าเลยครับ ทำชิงลูกนี้มาที่โอลิวัสกิน เห็นคามาร่าวิ่งมาแล้ว2-0เลยครับ ได้ลูกทุ่มครับกิลเบิร์ต สั้น พยายามจะเปิดไกลครับติดมาที่บูโน่แซงมาซิแมงครับโอ้โหตัวจี๊ดแล้วบีดวิ่งตามไม่ทันแล้วครับกองหลังโอ้โห แล้วลากขึ้นมาตรงเดียวที่แม็กซิแมงลูกนี้แล้ววิลล็อกส่งให้ซักครับ เข้ามือมาร์ติเนสยังได้อยู่กองหลังตามตัวยากอยู่แล้วแล้วจ่ายเข้ากลางมาที่ไอแซคทำชิงอยู่แล้วไอแซคยิงติดเซฟ วอสกินทำชิงอยู่ลูกนี้แล้วซัดด้วยซ้าย โฮปบอมขึ้นมาด้านหน้า บอลอยู่ที่บูโน่แล้วแทงมาลูกนี้ติดคาร์ลอสครับ แล้วจะเป็นเกมสวนมา ซึ่งไขว้มาลูกนี้แล้วเหมือนจะว่างเลยครับทางไบเล่3-0ครับสำหรับแอสตันวิลล่า จากการลุยเห็นวิ่งมาแล้วคูตินโญ่แล้วเอาบอลลงนิ่มเลยครับ คูตินโญ่ล็อกอยู่คูตินโญ่เห็นลูก้าดีนเพิ่งวิ่งแล้วดีนเปิดมา เข้าชาร์จไม่ถึงครับเข้ามือนิกโป๊ปซะก่อน แต่ยังได้บอลอยู่ที่ดากาหลุย แล้วไบเล่เปิดมาลูกนี้โขกเป็น4-0โดยเจคอบแรมซี่ครับ แล้วแทงมาลูกนี้ไบเล่เปิดโค้งๆเข้าหัวเจคอบแรมซี่โขกเข้าไปย้ำชัยเป็น4-0ครับ นิกโป๊ปหมดสิทธิ์เซฟเลยครับ โค้ชสต็อปดีใจครับ4-0ครับ ก็กรรมการเป่าจบ เวลาการแข่งขันเลยครับก็เป็น Aston Villa ครับเปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลไปได้4-0ครับสำหรับแมตช์ที่2ของพรีเมียร์ลีกครับเราเปิดบ้านเอาชนะทางนิวคาสเซิลไปได้ถึง4-0ครับก็เป็นสัญญาณที่ดีในพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่ง2นัดเรามีอยู่4แต้มนะครับยังไม่แพ้ในพรีเมียร์ลีกนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนครับเรามาเจอกัน EP หน้านะครับคาราบาวครับนะครับนัดแรกเจอกับแบล็กพูลนะครับรอติดตาม EP หน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอให้สนุกในการดูคลิปนะครับหากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ